หรือมาดูอีกคนอีกประเด็นหนึ่งครับงานนี้ก็ทำเอาปารีณาเดือดเหลืออด ถึงขนาดโพสต์ข้อความบอกว่าไม่ต้องระดับรองอธิการหรอกงานนี้ต้องให้ระดับอธิการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ลาออก เป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ อย่าตัดจบเฉพาะรองอธิการบดีคือจริงๆเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่า อธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขามอบหมายให้อาจารย์ปริญญาซึ่งเป็นรองอธิการบดีเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบดูแลในเรื่องที่นักศึกษาจะขอมาทำกิจกรรมการใช้พื้นที่ต่างๆก็โยนให้กับอาจารย์ปริญญารับผิดชอบไปแล้วแต่ถ้ามองในแง่ของตำแหน่งเรื่องที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอธิการบดีจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นก็คงลำบากนะครับก็เลยเข้าทางของคนนี้ครับปารีณาไกรคุป ปารีณาไกรคุปสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับออกมากระซวกเลยฮะบอกว่าขอให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลาออกเพื่อรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย คุณเอ๋พูดในสองประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือไม่ได้พูดถึงอาจารย์ปริญญา ล้ำไปที่อธิการบดีเลยนะฮะล้ำไปที่ตัวของอธิการบดี และ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ถือว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงอันนี้เอ๋บอก ปารีณาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้น ในมหาวิทยาลัย ขอให้อธิการบดีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เป็นไงฮะคุณผู้ชมครับ ก็กำลังบวกกันอยู่นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องรอติดตามอาจารย์ปริญญาว่าที่บอกว่าในเบื้องต้นขออภัยก่อนเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นจะจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ นะคือบางคนก็บอกว่าไม่ต้องรับผิดชอบไม่ได้ทำผิดอะไร บางคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องรับผิดชอบนะแค่ขออภัยอย่างเดียวไม่ได้คือตอนนี้ต้องว่ากันชัดๆนะฮะคุณผู้ชมครับว่าความคิดเห็นทางการเมือง ความคิดเห็นที่มีต่อ ข้อเสนอทั้งสิบข้อของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวานนี้เนี่ย มันถูกแบ่งออกเป็นสองข้างแน่นอน ถูกแบ่งออกเป็นสองข้างแน่นอน มีคนเห็นด้วย ก็จะมีคนไม่เห็นด้วยนะครับ ถ้ามีคนไม่เห็นด้วยก็จะมีคนเห็นด้วย เราไปห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ก็คือการปะทะกัน ในโซเชียลมีเดียบางคนเรียกเป็นภาษาว่าทัวร์ลงอะไรก็ตามแต่ ด่ากันไปด่ากันมานะ วันนี้ต้องเอาให้ชัดนะ เรื่องหนึ่งเรื่องที่กำลังพูดถึงกันเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นสองความคิดแน่นอนอยู่ที่เราจะ ยึดมั่นแล้วก็เคารพในความคิดของแต่ละฝั่งเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน ได้มากน้อยขนาดไหนมันต้องก้าวข้ามอะไรแบบนี้ไปเหมือนกันนะครับไม่งั้นเวลาเราเจอใครเห็นไม่เหมือนเราเนี่ยนะครับก็ด่าพ่อล่อแม่กันเลย นะต้องพิจารณาในประเด็นนี้ด้วยนะว่าจะก้าวข้ามความรู้สึก และความเห็นต่างเนี่ย โดยไม่เกิดความขัดแย้งที่นำไปสู่ความรุนแรง ได้ไหม มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยนะครับส่วนใหญ่ที่ตีกันส่วนมากก็เกิดมาจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันก่อนนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ